เดินชมตลาดเช้าอำเภอแม่ริม หน้าสภ.แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ วิดีโอนี้บันทึกวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 ปาท่องโก๋ทำมาจากข้าวสาลีครับ
จ้า
ปาท่องโก๋ทำมาจากข้าวสาลี อันนี้คือต้นข้าวสาลีนะครับ ศูนย์วิจัยข้าวอำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ครับ